นี่ครับ นี่นะฉีดปุ๋ยหนอนห้า ฉีดไปแล้วนายจะคืนนึง แล้วอีกคืนนึง รถนูน ส่วนอันนี้จะกิน นอนห้า ขึ้นได้ขอสามเดือน อันนี้นะฉีดปุ๋ย ฉีดปุ๋ยฉีดตัวแผลขึ้น อันนู้นตัวจะกินอินเดียม อันนู้นจะกินอินเดียม อันนู้นจะกินนนนจุดสามนั้นเต่า นั้นในสุด ฉีดได้คืนนึงแล้ว อันนี้มัน อันนี้เคยตูดนนห้า คุณ ตูดพันแรกนนห้า อีกทีที่แล้วต่อตูดอินเดียม ทีนี้นุนนนห้าตับนนเก้า ตัวน้ำดี นัดฉีดนัด ฉีดปุ๋ยต่อ ฉีดเสร็จแล้ว เราจะไต่แต้หนึ่งต่อ แต้นข้างในหนุนหน้า หน้าสุดเลย มันนอนห้าเหมือนกันแต่ตัวนี้จะมีอีก นี่นู่นเนี่ย อันนู้นนู่นตัวน่ะที่ตุ๋ย เขาเดินผ่านกันไป
นอนห้าจะเป็น นอนห้าจะเป็นแบบนี้ครับ นอนห้ามีแถบนี้ นอนห้ามีแถบโน้นครับ อันนี้นอนเก้า ส่วนนี้ เกียร์จะ อันนี้จะเป็นอินแรม เราก็ได้ผสมแล้ว รอลูกฉีดเลย อันนี้ฉีดน้ำแล้ว น้ำลูกสูบ ตัดกำลังจะตัดไหน
ส่วนอันนี้จะเป็นตัวนอสิบสามคันเก่า เขาก็ได้ผสมแล้ว แล้วก็ตอนนี้อีเขียวโซนกับอินแรมก็นอนเต้า นอนนเต้าอยู่แก็บท้ายนู่น ตัวนอสิบสามกับอีเขียวอยู่นี่ ส่วนอันนี้อินแรมแรมเดียวกัน
เอาในแคนแค่นี้ก่อนข้างล่างหน้าน้ำหนูตรงนู้น เราส่วนหน้าน้ำเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะ นู่นอยู่ที่นู่นนะครับ มาถึงนอนสิบสามแล้ว อันนี้ นอนสิบสาม สองขั้นเลยนอนสิบสามสองขั้น รุ่นเดียวกันครับ แล้วก็ศึกษาจะเป็นแบบนี้ ในเล็กๆน
ในในเหลือง อีเขียวมีอีเขียว เขียวในในนั้นอ้วนอ้วน มันก็สามในมีเดียวมีเด็ด อีเขียวโหต้องเอาเลยนะ นี่มันมาที่สามในจะเป็นแบบนี้ ตัวนั้นก็ เป็นแบบนี้ ตัวสีเขียว ในอ้วนๆตรงประมาณนี้ ประมาณสี่หัว อ่ะ ไรสัตว์ นี่สีเขียวเลย อย่าอีกนิดเดียวก็ ถึงละ ถึงแล้ว อันนี้อินเดียม อันนี้เราในนั้นเต่า นี่อินเดียมนี่ ใครไม่เคยเห็นนะดูคลิปนี้เนี่ย นี่อินเดียม เป็นประมาณนี้ ฝูง วันนี้นะ แต่ข้างในนั้นหมดจิตเจีย อันนี้ตัวอินเดียมเราก็จะขุด จะจับชิ้นเดือนนี้อ่ะ หรือขุดหรือไม่ได้ขุดตรงนู้นนะ อันเต่าอันนี้นั่นตอนที่สาม เราใต้ขุนนู่นหนุนเพื่อนๆ ตัวสิบในนะ อันหมดนี้ อันนี้ขีดนาถอนผลละนานุซึม อันนี้ นี่หนูหอนนอน จะกินอินเดียม ส่วนอันนี้จะกิน นอนห้า นี่ใครไม่เคยเห็นนอนห้า ดูคลิปนี้เลย นี่นอนห้า อันนี้จุดหน้าสุดเขาเลย จุดตอนตอน จุดตอน ที่ ผมฉีดปุ๋ยนะ นี่นอนห้าเพื่อน นี่มันสดนี่ยิ้มเละแล้ว เดี๋ยวนี้หัวต่อมัน นี่นอนห้า นี่จะกินอีเนียมต้นน้ำด้วย นี่นนผ้าเพื่อนๆอันนี้ น่าจะกิน น่าจะกินอีเขียวนี่ อีเขียวจะกินแบบนี้ ในอ้วนๆต้น อันนี้อยากให้นอนเก้านะ อยากให้นอนเก้าเนื้ออีเนียม นี่ ดูต้นนี่ อันนี้อีเนียม นอน นอนห้า อันนี้นะ อันนี้ อีเนียมเพื่อนๆ อีเนียม อันนี้นอนห้า สนามนี้ ผมฉีดปุ๋ยไป นอกแล้วก็นาเอาหนุนมาเอาขึ้น เอาหนุนมาขึ้นเสร็จก็ ฉีดนาแน่นอน นี่คือเพื่อนนะหน้า ฉีดแล้ว เรา นา ฉีดปุ๋ยก็เอาในนั้นเต่า นี่คันไหนเนาะ นอนที่สาม หนูปุ๋ยที่ ผมจะสมนี้ อันนี้แนะนำ อันนี้ นิดนัน อันนี้นิดนัน ฝน นาน หนึ่งตอน ตอนกันนานนี้ หนึ่งตอน แล้วก็อันนี้ ปุ๋ยผมทำเองแต่เท เทไข่ ในนี้ ผมจะเนี่ย อันนี้มันเสียก็อาณาผสมด้วย ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าขวด อันนี้เสียอยู่สองขวดขวดนี้กับขวดนี้ อันนี้ หัวเชื้อเข้มข้น ก็ มี นิดนันอันนี้ตุ๋ยทำเอง อันนี้ทำเองก็เอ็มน้อย ขายจะนาจะขึ้นขวด ก็มีอีก คน อัน เราจะขายให้ดู รอสักครู่ อันนี้ เราจะขุนด้วย ขีดได้หมด นานข้าวนานแตงโมทุเรียน อันนี้หมดแล้วเพื่อนๆหมดแล้ว อันนี้ เอออันนี้ก็อันนี้ นี่เสือเสื้อ กินโวในของเขา กันนานเนี่ย นี่ส่วนผสมแค่นี้ ถ้าแน่ก็เอาน้ำนาจะขึ้นจะแตน ก็เทอันนี้ไปขอหอมสดแล้วก็ ผสมอันนี้ ผสมอันนี้ก็หนึ่งป๋องอันนี้ก็ขึ้นขวด อันนี้ก็ เทไปตอดนู้น นานนิดนึงส่วน ก็ผลนี้ก็ ผมใจ ผม นาน หนึ่งช้อนโต๊ะ หรือหนึ่งช้อนกินข้าวเราอะ ผมตั้งก็ น้ำจะเป็นแบบนี้ ออกสีนำนำ เดี๋ยว ตัวนอน นี่ครับ นี่ ออกสีนำนำ ตัวนู้นครับไปจะเจาะพื้นหัน อันนี้น่าจะพอ ส่วนอันนี้จะเป็นนอนเก้านี้ดูของขาวตก นอนเก้าจะเป็นแบบนี้ อะไรเขียนแค่นี้นะเพื่อนๆเราจะพี่ตุ๋ยต่อ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วย นอนไหน คือมีคนติดตามสามคน คุณทำครับเพื่อนๆอย่าลืมติดตามผมด้วย ส่วน พี่ตูนสายฟิน ฝากกดติดตามด้วยครับ